สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากิน จะมานำเสนออาสิทธิพิเศษในช่องของคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินนะคะ โดยมีการสมัครสมาชิกนะคะ กดปุ่มเป็นสมาชิกให้เป็นกำลังใจคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินได้นะคะ อาจจะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง เรามาลองดูกันนะคะ เรามาลองชมกันนะคะ ว่าสิทธิพิเศษที่เราจะให้แฟนคลับของเรา เอฟ ซี ของเราคือมีอะไรมั่งก็จะมีสามเลเวลนะคะ
ระบบของเรานะคะ
สะดวกเลเวลไหน สะดวกราคาไหน ก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เลเวลที่หนึ่งของเราก็คือแฟนตัวจิ๋วนะคะ แฟนตัวจิ๋วที่จะเริ่มต้นที่ราคา สามสิบห้า บาทค่ะ สิทธิพิเศษที่แฟนตัวจิ๋วจะได้รับนะคะ ก็คืออได้ดูคลิปก่อนใครใครนะคะ ได้ดูคลิปก่อนใครนะคะ นี่คือราคา สามสิบห้า บาทค่ะ เลเวลที่สองของเราก็คือแฟนพันธุ์แท้นะคะ แฟนพันธุ์แท้ของเราก็ จะมีสิทธิพิเศษก็คือได้ดูคลิปก่อนใคร แล้วก็ได้ดู เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ เบื้องหลังการถ่ายทำของคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินนะคะ เลเวลที่สองก็อยู่ที่ราคา แปดสิบ บาทค่ะ แปดสิบ บาท เลเวลที่สามของเราก็คือแฟนตัวยงนะคะ แฟนตัวยงของคุณป้าสายเปรี้ยว สิทธิพิเศษอะไรบ้างใช่ไหมคะ สิทธิพิเศษของแฟนตัวยงของคุณป้าสายเปรี้ยวก็จะมีได้ดูคลิปก่อนใครนะคะ ได้ดูเก็บตกของคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ แล้วต่อไปก็ได้ดูเบื้องหลังการถ่ายทำของคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ เลเวลนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝาก แฟนคลับ เอฟ ซี กดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดปุ่มสมัคร เป็นสมาชิกของคุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ เพื่อเป็น ขวัญกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของคุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่จะให้แก่คุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่จะให้มานะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ รัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ